สวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขคนนะครับเมื่อนี้ก็ มาพบมาพ้อกับน้องเพลงฟาร์มปันน้ำใจคือเก่านะครับเมื่อนี้สิ พามา เล่าปัญหาให้ฟังนะครับ มาเล่า ปัญหาการเลี้ยง เป็ด เลี้ยงไก่ปัญหาและอุปสรรคต่างๆนะครับสำหรับ การเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ของทางฟาร์มนะครับ ของทางที่อื่นอาจจะบ่คือกันนะครับ แต่ว่า กะ หม่องนี้ก็สิมีปัญหาอยู่ กะพอสมควรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรื่อง โรคนะครับ เรื่องโรคภัยนะครับ โรคสำหรับสัตว์นะครับ ที่ฟาร์มทางฟาร์มก็เจอ อยู่ประจำนะครับ เจอตลอดนะครับ ที่เลี้ยงมาแต่ว่าก็บ่หลายนะครับทางฟาร์มก็บ่หลายแต่ส่วนมากก็จะเป็น ขี้เขียวขี้ขาว แล้วก็ พวกไอ้ขาอ่อนนะครับ พวกขาอ่อน แต่ว่าขาอ่อนก็บ่เจอโดนแล้วเจอช่วงแรกๆหลังๆมากก็บ่มีแล้วนะครับก็บ่ค่อยมีนะครับ <coughs> แหละจะมีขาอ่อนมีหยังก็รักษาไปนะครับ ตามใน YouTube ก็บ่อึดนะครับหลายอยู่นะครับช่องทาง ความรู้ เราก็หาได้ จาก YouTube นะครับ ปัญหา <coughs> อย่างที่สองคือการ ขยายพันธุ์นะครับปัญหาที่ฟาร์มเจอก็คือการขยายพันธุ์ นะครับการวางไข่ การขยายพันธุ์เนี่ย เป็ดอยู่นี่ บ่รู้ว่าเป็นหยังนะครับผมก็ยังหา สรุปข้อ ปัญหาบ่ได้สรุปบ่ได้ว่าเกิดจากสาเหตุอันใดนะครับสำหรับผู้ที่เลี้ยง อยู่ก่อนที่มีปัญหาที่สามารถตอบผมได้ก็ตอบคอมเมนต์ ไว้ได้นะครับผมจะได้เอามา แก้ไขปรับปรุงปัญหาของผมก็คือ เป็ด นะครับเมื่อเวลาวางไข่ นะครับ มันจะไข่ซ้อนกัน นะครับ3ตัว4ตัวเข้าไปไข่ในห้างเดียวกัน พอไข่แล้วบ่ยอมไปฟัก บ่ยอมไข่ต่อนะครับไข่ได้4 5หน่วย ถือตัวใหม่เข้าไปแย่งไข่ แย่งหั่ง นะครับก็บ่ไข่ นะครับ จะหยุดไข่ไปดื้อๆเซาไข่ไปดื้อๆถือแย่งหั่งนะครับ ถือแย่งหั่ง นั่นคือปัญหา อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็บ่รู้ว่าเป็นหยังมันคือบ่ไข่ต่อนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า มันตกใจอยู่แต่ว่าก็มันก็สิตกใจ หมู่พวก หมู่เจ้าของ นะครับคอกเจ้าของมีบ่นะครับอันนี้ผมก็ยังบ่ได้ แน่ใจว่ามันเกิดจากแต่ที่เจอนะครับ ไข่ ห้างหนึ่ง 3-4 แม่นี่ นะครับไข่ได้ 3-4 หน่วยก็สิหยุดไข่ แต่ว่ามันก็จะมีอีกตัวหนึ่งไข่ต่ออยู่ แต่อีก2ตัว3ตัวอีก2ตัวหนึ่งสิมันสิบ่ไข่นะครับมันนี่เป็นปัญหาแค่นี้ นะครับขนาดผมก็ลอง แยกไข่แล้ว นะครับแยกไข่ นะครับแยกไข่ออกเป็น2ห้าง3ห้างไปก็บ่เข้าไปไข่บ่ยอมไข่สุดท้ายแล้วก็ต้องได้เอามาให้ตัวที่มันไข่อยู่นะครับฟักนะครับ คือปัญหาการขยายพันธุ์ที่ผมเลี้ยงมาประมาณปีหนึ่ง นะครับปีหนึ่งเต็มๆนะครับที่ผมเลี้ยงอยู่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นะครับ ขยายพันธุ์ถามว่า ขยายหลายบ่ก็ถือว่าโอเคอยู่ หลายเติบนะครับ ประมาณ500-600ตัวนะครับประมาณนั้นแหละครับ เพราะว่าผมก็ขายไปเรื่อยๆขายตัวแม่ตัวลูกมันก็ถือว่าเพราะว่าแม่พันธุ์ทั้งฟาร์มนะครับรวมพ่อพันธุ์ก็ มีอยู่รวมพ่อพันธุ์ก็18ตัวนะครับแม่พันธุ์15นะครับแต่ว่าบ่ไข่เบิดทีเดียวนะครับไข่ทีละ2 3 4ห้าง5ห้างแล้วก็ฟักแล้วก็ไข่ทีละ ซ้ำนั่นนะครับตัวที่บ่ไข่เลยก็ บ่แม่นนะครับก็ไข่อยู่ไข่แล้วก็ บ่ยอมเข้าไปฟักผมก็จะได้ทยอยเอาออกนะครับ ผมคือจะได้ทยอยขาย ออกแล้วก็เอาแม่พันธุ์ใหม่นะครับนี่คือ ขอแก้ไขนะครับผมก็จะพยายาม เอาออกนะครับตัวใดที่มันไข่แล้วมันถิ่มหั่งนะครับนั่นคือปัญหาหนึ่งอย่างหนึ่ง นะครับ ปัญหาต่อไป การที่เฮาเลี้ยงไก่ กับเป็ดใส่นำกันนะครับหนึ่งไก่ มันมาเคลียร์นะครับ มาเคลียร์เขาไปเคลียร์หั่งเป็ด เขาไปเคลียร์หั่งเป็ดเคลียร์ฟางที่เฮาล่องหั่งไว้ นะครับเขาไปเคลียร์หากินมูลเบิดนะครับอันนี้คือปัญหาอย่างหนึ่ง แต่ก็บ่เป็นหยังครับก็ อาจจะเป็นปัญหาตรงนี้นำ นะครับเฮ็ดให้เป็ดบ่เข้าไปไข่นะครับ อย่างหนึ่งนะครับเป็นปัญหา ในการขยายพันธุ์นะครับ ต่อไป ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ศัตรู นะครับศัตรูของเป็ดของไก่ นะครับก็จะเป็นงู นะครับเป็นงูเป็น หมา ไก่ หมาแล้วก็แมวบ่แม่นไก่ ปัญหาเลยก็คือ นี่แหละครับ งูหมาแมวที่ฟาร์มเจอกะ หมาแต่ว่าบ่กัดบ่ได้กัดเพราะว่าผมล้อมไว้อย่างดี นะครับมันเข้าบ่ได้นะครับดีที่มันบ่ขุดเข้ามานะครับแต่ว่าแมว เข้าได้ครับมุดเข้าตามช่องตะข่ายนะ มุดเข้าตามช่องตะข่ายนี่ ปัญหาของทางฟาร์มนะครับ แล้วก็แก้ยากเพราะว่า น้าเพิ่นเลี้ยงแมวนะครับ ผมก็ได้บอกเพิ่นไปแล้วก็แก้ลำบาก นะครับ มันเข้ามากินเป็ดซุ่มน้อยๆจังซี่ซ้ำนี่ มันกัดได้นี่ซ้ำนี่ ซุ่มน้อยๆนี่ ซุ่ม กำลังขนไอ้ปีกกำลังสิเต็มนี่ครับกัดได้สบาย นะครับแต่ซุ่มใหญ่ๆซุ่มแม่พันธุ์ซุ่มใหญ่ๆจังซี่มันบ่กัด มันบ่กัดซุ่มใหญ่ๆมันสิกัดซุ่มน้อยๆนะครับ <coughs> งูบาดนี้งูก็มีเจอเรื่อยนะครับงู เข้ามานะครับ ก็สิเป็นงูเห่าแน่ นะครับงูสิงแน่นะครับที่เจออาจจะ ได้ยินเสียงเป็ดน้อยไก่น้อยก็เลยเข้ามากินประมาณนั้นแต่ก็บ่เห็นมันกินแต่ว่าเห็นโตนะครับก็ ไล่ไปแล้วนะครับก็ได้ไล่ไปนะครับ ปัญหา ทางฟาร์มที่เจอ นะครับ นี่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือนะเห็นบ่ครับ นั่นแหละ ผสมพันธุ์มั่วไปเรื่อย <laughs> อันนี้คือเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งแต่ก็บ่แม่นนะครับก็ธรรมดาก็ มันเป็นสัตว์ปีกคือกันนะครับแต่ว่าผสมพันธุ์ก็บ่เห็นออกมา เป็น ไก่หรอกครับหาเป็ดถือก็ได้ ปัญหาก็ไม่มีประมาณนี้ นะครับส่วน ปัญหาด้าน อื่นๆนะครับด้านอาหารบ่มีปัญหานะครับอาหารก็สิมีปัญหาเพียงแต่ว่า ต้นทุนมันสูงนะครับ ปัญหาคือพวกเป็นอาหารสำเร็จรูปนี่ ปัญหาคือต้นทุนสูง นะครับผมก็สู้บ่ได้นะครับ บ่สามารถที่สู้ได้ ส่วน อีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือปัญหาการ ออกสู่ตลาดนะครับตลาด นำบ้านผมแทบสิบ่ค่อยได้ขายผมแทบสิบ่ได้ขายเลยอยู่ในบ้านนะครับ ผมติดป้ายก็บ่มีคนมาซื้อแทบสิบ่ค่อยมีคนมาซื้อเป็ดส่วนมากผมจะขายทางออนไลน์ ทางอื่นทางร้านอาหารเพิ่นมารับเอาก็มี แต่ว่าปัญหาคือบ่มีเป็ดให้เพิ่นนะครับใหญ่บ่ทัน นะครับ คือใหญ่บ่ทันคือผมก็ขายลูกนำ เลี้ยงนำมันก็อาจจะออกบ่ได้เต็มที่ถ้าได้ ออกรอบละ100 โต200 โตจั่งซี้มันก็ไคแต่ว่ามันออกรอบละ40 30 40 โตจั่งซี้ ประมาณนี้ออกมาผมก็ขายนะครับออกมาขายลูกไป เลี้ยงในนำขายไปนำนะครับบางเที่ยก็มันเงินหมุนบ่ทันก็จำเป็นต้องได้ขายออก <laughs> มันก็คือนั่นคือปัญหานะครับเงินหมุนบ่ทันก็ต้องได้ขายออกอันนี้คือเรื่องจริง ที่เว้าสู่กันฟังนะครับก็สิมี ปัญหาอยู่ประมาณนี้นะครับ คนในชุมชนนะครับจะบ่ค่อย สนับสนุนบ่ค่อยซื้อ นะครับแต่ว่าทาง อื่นทางนอกทางไกลจะซื้อดีครับ อันนี้คือที่ผมเลี้ยงอยู่ฟาร์มนี้นะครับ ส่วนไก่นะครับไก่นี่มีคนต้องการเรื่อยๆ แต่ว่าผม เลี้ยงบ่ใหญ่ นะครับไก่น้อย เพราะว่าเศษแมวเบิดนะครับเศษแมวเบิดผมก็ เลยเปลี่ยนเป็นเลี้ยงแล้วก็ อนุบาลลูกมันแล้วก็ขายลูกมันขายลูกน้อยๆเลยนะครับสิบ่ได้เลี้ยงขึ้นมาเป็นขายเป็นกิโลเด้บ่ค่อยแทบจะบ่ค่อยได้ เหลือ นะครับเหลือเต็มที่ก็เทื่อละ2 โต3 โตนะครับ หลังจากที่มันหลอดออกมาเนี่ย ซ้ำกำปั้นใหญ่ๆเนี่ยซ้ำปีกเต็มไปแล้วเนี่ยแมวก็กินได้ครับ นั่นคือปัญหาใหญ่ที่ทางฟาร์มผมเจอ นะครับผมก็เลยเลือกที่จะ ขายลูกนะครับเลี้ยงขายลูกตัวละ20 บาทนะครับลูกไก่น้อยนะครับ ตอนนี้ก็ยังพอมีอยู่ นะครับมีเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไก่มันผสมพันธุ์ดีออกเรื่อยๆครับ ก็ได้ขายเรื่อยๆ นะครับ บ่ได้ขายหลายดอกแต่ว่าก็ได้ไปเรื่อยๆอยู่ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาเว้าปัญหา อุปสรรคต่างๆในการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับใครมีปัญหาที่แก้บ่ได้หรือว่าที่ จะแนะนำนะครับก็แนะนำเข้ามาได้นะครับว่า ให้เฮ็ดแบบใดแน่แก้ปัญหาแบบใดแน่นะครับ แนะนำผมมาได้นะครับผมก็บ่ได้เก่งนะครับเพราะว่าก็เพิ่ง เลี้ยงมาได้ปีนึงนะครับได้ปีนึงก็ คอยศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ